อ้าวไม่ให้ผมไปที่บางนาวะ
อยากเจอพี่ก้องที่นี่ครับ
อ๋อ โอเคโอเค
สวัสดีครับพี่ก้องครับ
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติมากครับที่พี่ก้องมาใช้บริการกับเราวันนี้นะครับ สนใจเป็นแว่นตัวไหนไปครับ
มาเจอนี้
ครับ
ตั้งใจมาเลย Mykita แต่ไม่คิดว่าจะเจอที่ถูกใจแบบนี้นี่
อืม ครับ และตัวนี้พิเศษยังไงครับ
นี่นะครับปีนี้นะฮะเขา X กับ Leica
อ่า
พวกเราก็อยู่ในวงการ production อยู่แล้วเป็นกล้องที่ขึ้นชื่อ Mykita X Leica
นั่นดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าดี
ครับ
ขึ้นชื่อว่าดี
เป็นไงส่งได้ส่งได้ไหม
ขึ้นชื่อว่าแพง แว่นทำทรง
<laughs> ครับ
นี่ดังนั้นตัวนี้ตัวนี้เหมาะมากตัวนี้เหมาะมาก
หมอแม่ต้องถาม
เหมาะมากๆครับ
ต้องถามอาจารย์เจ้าของร้าน
ตัวนี้ด้วย character แล้วก็วันนี้ที่เราได้ทำ personal color กันไป
ไม่เคยเจอร้านแว่นที่ไหนมีเลยดูว่าสีของเราเหมาะกับ
กรอบแว่นสีอะไร ตัวนี้ก็จะช่วยในการทำให้ผู้ที่เข้ามาใช้บริการมั่นใจมากขึ้นว่าเราจะเลือกกรอบสีเงิน กรอบสีทองแบบไหนที่เข้ากับตัวเราได้
ครับของผมเป็น warm tone
กรอบแว่นตัวนี้สีทองพอดี สีทองก็จะบ่งบอกถึงการเป็น warm tone ที่รู้สึกใส่แล้วไปกับหน้าตาหล่อเหลาของเราอยู่แล้ว นิยามแว่นทำทรงนิดนึงครับคือแว่นที่ใส่แล้วดูดี ดังนั้นความดูดีมาพร้อมกับสายตาที่ดี วันนี้พี่ก้องเลือกเป็นเลนส์จากค่ายไหนครับ
ตัดแว่นใหม่ใช้ อ่า
HOYA ดังนั้นวันนี้ครับเป็นเลนส์จาก HOYA เลย แล้วก็เป็นการย้อมสี นี่ก็เลนส์ HOYA นะครับ
อืมเวลามองมันจะนุ่มๆหน่อยเนาะ
เลนส์ HOYA ครับ มุมมองจะค่อนข้างสบายตา
ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆที่ต้องการจะใช้ progressive เพราะถ้าอายุช่วงวัยถึง
ครับ สี่สิบ
ยาวแล้วก็คือว่าพอใส่
นิด
progressive นี่จะได้ทำงานได้ใช้ชีวิตได้ขับรถได้เล่นกีฬาได้
ๆใช่ ใช่ สามารถมองไกลมองกลางมองใกล้ได้ในแว่นตัวเดียวเลย ไม่ต้องคอยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ตัดแว่นใหม่
ใช้
โหยาก
ครับผม จริงๆแล้วเขาเป็นเลนส์ที่ดีอยู่แล้วมีนวัตกรรมมากมายครับ ไม่ว่าจะคนมีค่าสายตาเอียงเยอะ หรือมีค่าสายตามองใกล้ที่มีปัญหาต้องบอกว่า HOYA เทคโนโลยีของเขาเอาอยู่จริงๆครับ ปีนี้ HOYA ออกนวัตกรรมใหม่ๆมามากมายซึ่งหลายๆท่านที่เป็นแฟน
ครับ
HOYA หรือใส่ HOYA อยู่ สามารถติดตามได้จากเพจของเรานี้ได้เลย ก็จะมีการอัปเดตเทคโนโลยีของ HOYA เรื่อยๆด้วยนะครับ
หรือมาปรึกษาได้ที่ จี จี Glasses
ใช่ครับ ทุกสาขาของเราเลย
ฮะ อ๋อมีกี่สาขาครับ
ตอนนี้ จี จี Glasses เรามี สาม สาขาครับมีที่เราอยู่ที่นี่คือที่ราชพฤกษ์ที่บางนาครับ
ครับ
ตรงแยกบางนาตราด แล้วก็สมุทรปราการครับ สาม สาขา
อ้าวไม่ให้ผมไปที่บางนาวะ
อยากเจอพี่ก้องที่นี่ครับ
อ๋อ โอเคโอเค
จริงๆแล้วก็ใครที่อยู่ใกล้สาขาไหนก็ไปที่สาขานั้นได้
ครับ ถ้าชาวบางนาเนียนก็ไปตรงเบเกอรี่
บานาเนียนก็เบิร์กลีย์เลยครับ
อ่า
ส่วนชาวนนทบุรีก็มีที่ราชพฤกษ์ฝากอะไรถึงคนที่สนใจเข้ามาใช้บริการที่
ฮะ
จี จี Glasses นิดหนึ่งครับ
สำหรับใครที่มาที่ จี จี Glasses นะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนมีความตั้งใจว่าอยากจะให้แว่นนี้เป็นแว่นที่ดีที่สุดของทุกๆคนแน่เลยเพราะว่ามีทั้ง personal color แล้วก็มีเลนส์หลายๆแบบที่เราเลือกใช้โดยเฉพาะตัดแว่นใหม่ใช้
HOYA สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ก้องมากๆครับ
ครับก็ขอจากกันด้วยพุทธสุภาษิต
ครับ
กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
สาธุ
ครับถ้าเว้นไปถึงวันใดก็ต้องใช้แว่น
ครับ
ให้เป็นไปตามกรรมของเราอ้าวรับพรนะ
สา
ทุกๆคนครับ
ธุต้องจบอย่างนี้จริงๆเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ